ปมฝังใจ ผู้ใหญ่ในวันนี้ก็คือเด็กในวันก่อน บางทีปมที่เกิดขึ้นในวัยเยาว์มันไม่ได้จางหายไปเลยนะ แม้ว่าจะผ่านเวลามาเนิ่นนาน บางคนอาจจะลืมเลือน แต่ใจเด็กน้อยมันคงฝังลึกอยู่ก้นบึ้งของหัวใจ และก่อเกิดให้เป็นบาดแผลทางใจ อาจจะยิ่งเวอะหวะยิ่งใหญ่มากขึ้นจนยากจะสมานแผลนั้นได้ ปมนี้มันยุ่งยากในใจของเขาและก่อให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่น่าพึงประสงค์ในกาลต่อมา เด็กที่สูญเสียแม่ รู้สึกว่าไม่มีใครรักตน ไม่มีใครสนใจตนเท่ากับแม่ จะรู้สึกเช่นไรนะ ไม่มีใครตอบสนองความรัก ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นย่า เป็นพ่อ พ่อที่กำลังจะมีเมียใหม่ หรือมีเมียจนทำให้แม่ช้ำใจ พี่ชายที่อาจจะคุ้นเคย แต่ก็จะเริ่มห่างเหินกันไป ปมขาดรักนี้ทำให้โหยหาความรัก แล้วใครจะทดแทนได้บ้างล่ะ ในวัยรุ่นสารเสพติดมาจออยู่ใกล้ตัวก็เลยลองเสพดูสิ โอเค ดีๆ แล้วก็บังเอิญไปเจอผู้หญิงที่ก็มีปมเช่นกัน สองคนเกิดอะไรขึ้น คิดว่าตนเองนั้นรักกันรักแท้ แต่เที่ยวระรานทำลายผู้อื่น ผู้ที่เลี้ยงเด็ก อย่าให้เด็กขาดความรัก และเกิดปมด้อยในใจเช่นนี้อีกเลย ทดแทนความรักถ้ามันเกิดขึ้น อย่าให้เด็กโหยหาขาดรักนะคะ